เมื่อเขาต้องการที่จะออกจากระบบก็คือลบทิ้งไม่มีไม่มี record เหลือ มันก็เป็นสองขั้วแบบนี้แล้วก็มีอยู่ตรงกลางก็มีข้อดีข้อเสียแต่ของเราคิดว่าถ้าไปทางฝั่งนี้ที่สุด แล้วเรายอมรับกันว่ามันก็คือเป็นเป็น sex work ก็เป็นเป็น work อย่างหนึ่งและในขณะเดียวกัน สิ่งที่ที่ รัฐบาลไทยคนไทยพูดพูดถึงมากกว่าก็คือว่า มันควรที่จะทำยังไงให้มันมี option ในการทำงาน alternative ให้ให้ชนชั้นถ้าเขาต้องการที่จะทำงาน sex work อาจจะเป็นเรื่องของก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรที่มาตัดสินให้ แต่ยังไงขณะเดียวกันเนี่ยมันควรที่จะ get out of eradication of, of poverty ทำให้เขามี option ที่เขาอยากจะเลือกว่าเขาอยากจะทำอาชีพอะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดใครที่เลือกที่อยากจะทำอาชีพทำยังไงให้ปลอดภัย อันนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะคิดอย่างนั้นมากกว่า
ครับ
ที่ที่จะบอกว่าโอเค ก็ปิดต่อไปแล้วก็ไม่สนใจเรื่องอื่นทำให้เวลาใครเดินทางไปต่างประเทศไปเกาหลีใต้ที่โดน detain ตลอดถ้ามาคนเดียวอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะสร้างสร้างอำนาจอ่อนอย่างอื่นให้น่าจดจำมากกว่าสิ่งแบบนี้ และและผม argue ว่าการที่จะทำให้ไอ้เรื่องนี้มัน normalize และพูดได้จนกระทั่งมันก้าวข้ามไปสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยได้เนี่ย
ครับ
มันจะปล่อยให้ให้ปากว่าตาตีบแล้วเก็บซ่อนไว้ใต้ผมอย่างนี้ตลอดไป ก็ไม่ได้ ประมาณนี้ครับ
เออเดี๋ยวผมอาจจะเกินเหลือเวลาประมาณแปดนาทีคุณพิธาอยากจะเอาคำถามเพิ่มอีกไหมครับหรือว่า
ยินดีครับมาเลย
อ่าก่อนที่เราจะไปที่คำถามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตอบคำถามฝั่งนี้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมต้องไปต่อที่ นายกสมาคมใช่ไหมครับนายกสมาคมไทยในบอสตัน
ใช่ครับ
กี่โมง
เอ่อ นัดไว้กี่โมงครับ เจ้าเจ้าเจ้าของนี้
เอ่อ
สักเที่ยง สักออกจากที่นี่สักเที่ยงครึ่งได้ไหม ได้นะ
โอเคงั้นก็เอาให้ครบเที่ยงแล้วก็ออกจากที่นี้เที่ยงครึ่งผมจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับทุกคนในนี้เอาตามนี้
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้อ่าแจ้งให้ทราบก่อนว่าเดี๋ยวพอตอนเที่ยงตรงปุ๊บเราจะออกจากห้องนี้ไปแล้วก็ไปถ่ายรูปรูปกันทั้งหมดนะครับที่ลานด้านหน้าตรงที่เรา register กันนะครับทุกคนก็จะได้มีโอกาสมาถ่ายรูปรวมหมู่กับคุณพิธาแล้วระหว่างนั้นนี่เวลาเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับระหว่างเที่ยงกับเที่ยงครึ่งก็ให้คุณพิธาสามารถพบปะตามอัธยาศัยกับ ที่ที่
ไม่แล้วทำไมไม่ถ่ายรวมในนี้ก่อน
หรือว่าอยากจะถ่ายรูปในนี้
เพราะว่ากว่าจะเดินลงไปกว่าจะอะไรไปมันก็ใช้เวลาแล้ว
ได้อย่างนั้นถ่ายรูปในนี้เลยได้
ถ่ายรวมในนี้แล้วก็ถ่ายถ่ายส่วนตัวก็ได้ครับเดี๋ยวเราพยายามควบคุมให้มันครบเผื่อว่ามีใครที่มีเมื่อกี้มีใครบินมาจากไหนครับ เนี่ย
แคลิฟอร์เนีย
ก็จะได้มีโอกาสที่อุตส่าห์บินมาไกลขนาดนี้แล้วก็จะได้มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเรามาใช้ความเป็นไอทีระลึกกัน ไม่รู้จะพา
นะเอาตรงนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวตอนเอ่อยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าวันนี้แขกที่เป็น confirmed guest เราได้รับความอนุเคราะห์จากร้านมนเทียนนะครับร้านอาหารมนเทียนเป็นร้านอาหารที่อยู่มาเนิ่นนานมากคือตั้งแต่ผมมา เอ็ม ไอ ที ใหม่ๆเอ่อผมเป็นประธานสมาคมนักเรียนเนี่ยผมกลับไปนั่งคุยเอกสาร ทุกปีทุกปีเราได้อาหารจากมนเทียนเกือบฟรีมาทุกปีทุกปีก็วันนี้เขาก็เอ่อเอาของสมนาคุณมาให้กับแขกที่เป็นเอ่อเอ่อเอ่อ confirm guest นะครับตอนขาออกไปจะมีกล่องเป็นกล่องแซนด์วิชแล้วก็น้ำผลไม้อยู่ข้างในในที่นี้ผมก็จะขอขอบคุณท่านเจ้าของร้านมนเทียนที่มาในวันนี้ด้วย ส่วนที่สองที่ผมอยากจะขอบคุณนะครับก็คือทางคณะผู้จัดงานคือผมเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทเลยจริงๆแล้วก็คือน้องๆกับพี่ๆที่ เอ็ม ไอ ที ที่เป็นคนร่วมกันจัดงานโดยเฉพาะสมาคมนักเรียนไทยที่ เอ็ม ไอ ที หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Thai Students at เอ็ม ไอ ที นะครับซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีงานด้วยงานเมื่อไหร่นะฮะน้องน้องแมน ไม่ทราบ ก็คิดคิดว่าน่าจะมีงานที่เรียกว่า Biannual ครับเป็นงานเป็นงานรวมตัวกันระหว่างนักเรียน ใน เอ็ม ไอ ที แต่เขาก็จะเปิดให้นักเรียนทั่วบอสตันมาร่วมงานได้ด้วยก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตามทางทาง Facebook ก็ได้ครับผม ก็ยังเหลือเวลานิดหน่อยเดี๋ยวผมให้สองคำถามจากฝั่งนี้แล้วกันเพราะเมื่อกี้ไม่ได้มองเลยสองคำถามครับเชิญครับครับ
สวัสดีครับชื่อฉัตรนะครับตอนนี้ทำงาน Biotech ที่ Kendall Square เมืองไทยประมาณห้าปีครับ ตอนนี้ผมเองก็อยู่อเมริกามานานศึกษาป.ตรีจนจบป.เอกตอนนี้ก็ ทำงาน Biotech แถวนี้แล้วช่วงนี้เวลา คุยกับเพื่อนว่าจะกลับไทยดีไหมเพื่อนที่เรียนมปลายมาด้วยกันอะไรก็แล้วแต่เขาก็ดูไม่ค่อยมีความหวังกับ เมืองไทยเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันกลับมาแล้วฉันจะทำอะไรแม้แต่ที่บ้านเองที่ อยากให้กลับบ้านก็ไม่รู้ว่ากลับไปที่ไทยแล้วจะไปทำอะไรที่ตรงกับการศึกษาที่เรียนมาเป็นสิบปีแล้วครับแล้วตอนนี้ก็มีสองคำถามก็คือไม่ทราบว่าคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกล มองปัญหาเรื่อง สมองไหลอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็อีกคำอีก อีกอันนึงไม่ใช่คำถามแต่เป็นอยากให้ให้กำลังใจกับคนรุ่นใหม่ ที่ให้มีให้มีความหวัง ในประเทศไทยว่าจะกลับไปแล้วจะมีชีวิตที่ดีได้จะอยู่อย่างมีความสุขจะอยู่อย่างปลอดภัยได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่าเชิญ นะด้านหลัง
อ่าชื่อพรชัยนะครับพอดีจริงๆมาจากเมืองไทยฮะแล้วพอดีมาอบรมที่ Kennedy School ก็เลยได้ทราบข่าวคุณพิธาก็เลยมาพอดี
อ๋อจริงป่ะ โอ้ดีจังเลย
ฟังคุณพิธามาเนี่ยผมเห็นด้วยเกือบทุกอย่างเลยนะครับว่าไอ้ไอ้ที่คุณพิธาพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับแต่ด้วยความที่อยู่เมืองไทยจะมีมุมมองหนึ่งคือมันความรู้สึกว่าเวลาเราออกไปทำจริงเนี่ย มันจะมีอุปสรรคหลายอย่าง อย่างเช่นว่าอย่างที่คุณพิธาพูดว่าที่ผู้ว่าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งแค่ปีครึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นอุปสรรคที่ว่าจะทำให้ผู้ว่า ยาวๆเนี่ย incentive ครับแต่ในทางกลับกันด้วยวัฒนธรรมไทยๆเนี่ยถ้าเราให้ผู้ว่าอยู่สักห้าปีแปดปีเนี่ย ก็จะเป็นการสั่งสม connection หรือสั่งสมอำนาจซึ่งก็จะเกิดปัญหาอีกแบบนึง นะครับหรืออย่างเรื่องครูเนี่ยคุณพิธาบอกว่าคืนครูให้โรงเรียน นะซึ่งถ้าครูมีคุณภาพเนี่ยมันก็จะดี แต่ครูจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ใช่เอานักเรียนเป็นศูนย์กลางก็คือครูเป็นศูนย์กลางนะอย่างตอนเด็กๆผมเรียนหนังสือครูสอนคิดเนี่ยผมท้วงครูนี่ผมต้องไปคุกเข่าขอโทษนะว่าขอโทษนะนึกในใจว่าเออขอโทษขอโทษนะที่ชี้ว่าครูสอนผิดนะหรือกระทั่งเรื่องเรื่อง sex worker เอง ที่เราจะทำให้มันเป็นเรื่องเอ่อทำให้มันเป็นเรื่องปกติในสังคมเนี่ยก็จะมีคนจำนวนมากออกมาว่าไม่ได้นะเรื่องพวกนี้เรารับไม่ได้คาสิโนเรารับไม่ได้การพนันเรารับไม่ได้ เราเรารับเพราะว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ย คือเราจะไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้ต่อหน้าคนอื่น นะฮะเราจะยอมรับกันแบบเป็นเรื่องส่วนตัวคือเราไม่เคยทำนะครับแต่ว่าแต่เราทำแต่เรามองว่าเราไม่เคยทำนะฮะ คราวนี้ผมก็เลยมามามองการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยพอเรามาเทียบกับ การเปลี่ยนแปลงบริษัทเนี่ยเวลาเรา turnaround บริษัทเนี่ยเรามักจะมี ซี อี โอ คนใหม่เข้ามาซึ่งก็เปรียบเหมือนถ้าได้คุณพิธาเข้ามานะครับ ซี อี โอ คนใหม่ก็จะมานั่งนึกว่าเอ๊ะ ในบริบทของแนวโน้มในโลกเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องมีทรัพยากร resources กับ capabilities อะไรใหม่ๆที่เราต้องเพื่อให้เราไปสู่จุดนั้นได้แต่อันนึงที่สำคัญมากเลยคือ culture ซึ่งเขาจะมาเปลี่ยน culture communication กับคนในองค์กรว่า culture มันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วคนที่อยู่ไม่ได้จะออกไปเอง แล้วคนที่อยู่ได้ก็จะเป็น culture แบบนี้แต่ในบริบทของการเปลี่ยน